รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และเรื่องวุ่นๆในตอนนี้เริ่มขึ้นเมื่อ หอในต้องหาหัวหน้าไปออกค่ายอาสา ความโกลาหลของภารกิจตามหาผู้นำจึงเกิดขึ้น มาดูกันว่าแต่ละกลุ่มเลือดเมื่อมีอำนาจได้เป็นผู้นำจะเป็นอย่างไร กลุ่มไหนบ้าอำนาจที่สุด กลุ่มไหนใจดี กลุ่มไหนลูกน้องรัก กลุ่มไหนบริหารงานได้เป๊ะ อยากรู้ต้องไปติดตาม
หนูว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะพี่มันต้องเป็นแบบที่เราคุยกันน่ะถูกไหม
แต่ถ้าเป็นแบบเธอฉันก็ไม่ทำ
ทำไม
ไม่ทำก็มันไม่อยากทำ
แบบไม่ใช่
ทำไมอ่ะไม่อยากทำรู้ได้ไงว่าสำคัญกว่าไม่เอาไม่ทำยังไงก็ไม่ทำไม่ทำเด็ดขาด
เดี๋ยวเถียงอะไรกันเนี่ยหยุด stop
ก็เรื่องที่หอเราจะไปออกค่ายอะครับ สร้างห้องสมุดน้องๆเขาไม่เห็นด้วยครับ
ใช่ค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นตัวแทนหอหญิงปีหนึ่งนะคะ หนูรู้สึกว่าการสร้างห้องสมุดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เท่ากับการสร้างห้องน้ำค่ะอาจารย์
ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนหอชายปีหนึ่งนะครับ ผมว่าเราไม่ต้องทำอะไรกันสักอย่างเลยดีกว่าครับ เหนื่อยเปล่าๆ จบ
ในฐานะที่ผมเป็นรปภผมอยากกลับไปทำงานต่อช่วยประชุมให้เสร็จเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ
ในฐานะที่ผมเป็นประธานหอ ผมขอตัดสินว่า เราขอคิดประชุมอีกสักหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมครับ
No เป็นผู้นำเหยาะแหย่งนี้ใช้ไม่ได้นะ อาทิตย์หน้าจะออกค่ายอาสากันอยู่แล้ว ยามแช่
ครับผม
ในฐานะรปภผมขอสั่งให้คุณดูแลการจราจรในวันออกค่ายอาสา get ไหม
get ครับ
ถ้า get แล้วก็ออกไป get out
อ้าวโดนไล่ไม่มี
เก๋า
เลยแต่
ผมขอสั่งให้คุณดูแลเรื่องป้ายประชาสัมพันธ์ get ไหม
get ครับ
ถ้า get แล้วก็ get out กัน ผมขอสั่งให้คุณแบ่งงานในฝั่งหอชาย get ไหม
เกตครับ
ถ้า get แล้วก็ get out ปลื้มจิต ผมขอสั่งให้คุณดูแลแบ่งงานในฝั่งหอหญิง
อาจารย์คะ หนูไม่ว่างอะค่ะ ว่าจะบอกอาจารย์หลายทีแล้วแต่ว่าไม่มีจังหวะเลย
ไม่ว่าง แล้วเสนอหน้ามาทำไม Get out ก๊อฟ
ค่ะ
เหลือคุณแล้ว ผมให้คุณทำงานแทนปลื้มจิต get ไหม ถ้า get แล้วก็ out
เดี๋ยวนะคะอาจารย์เดี๋ยวอย่างแรกไม่เก็ตค่ะแล้วจะให้หนูไปทำงานแทนพี่ปลื้มจิตเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ไหวหรอกค่ะ
What?
ก็ถ้าเป็นหัวหน้าค่ะอาจารย์มันก็ ต้องไปดุไปสั่งงานคนอื่นเขาแล้วถ้าทำอย่างนั้นน่ะก็ต้องมีแต่คนเกลียดเหมือนที่เขาเกลียดอาจารย์แน่ๆเลย อาจารย์เก็ตไหมคะ
ไม่รู้ล่ะ ผมสั่งคุณแล้วคุณก็ไปจัดการซะ Get out.
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเขาจะไม่เกลียดได้ไงเนี่ย
อืม นี่ อร่อย อืม
โดนาน แก ฉันขอปรึกษาหน่อยดิ
เฮ้ยแก วันนี้นะฉันเจอหัวหน้ากลุ่มที่แบบแย่มากอะบ้าอำนาจบ้างานอุ้ยฉันนี่เกลียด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 
เป็นหัวหน้าเลยนะ เนี่ยคนเกลียดจริงๆด้วย
ฉันว่านะมันก็แล้วแต่คนนะแก อย่างฉันเนี่ยนะถ้าฉันเป็นหัวหน้าเนี่ยคนต้องรักฉันแน่ๆเลย
อย่างแกบริหารเป็นด้วยเหรอ
นอดูถูกดูซะก่อนดูการจัดวางเมี่ยงคำของฉันซะก่อน นี่
เป็นระเบียบจริงด้วยฮะ
เดี๋ยวดูวิธีการกิน ที่เป็นระบบด้วยค่ะ เริ่มแรกนะแล้วก็หยิบใบชะพูมาใช่ไหมแล้วก็ใส่ถั่วลงไปเป็นอันดับแรกเลย
แล้วทำไมต้องใส่ถั่วก่อนนะ
อ้าวก็ถั่วเนี่ยนะมันจะรองไม่ให้น้ำจิ้มเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างไง
อ๋อ
แล้วเราก็ค่อยๆใส่เครื่องอื่นๆลงไป นี
อ๋อ่
แล้วเราก็ตบท้ายด้วยมะพร้าว แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะตรงกลางเลย นี่คราวนี้ใช่ไหมน้ำจิ้มที่มีรสชาติหวานเค็มมันเนี่ยนะมันจะค่อยๆไหลๆลงไปซึมผ่านเนื้อทุกๆอย่างลงไปนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตองอย่างแกเนี่ยทำอะไรเป็นระบบกับเขาเป็นด้วยเนาะ
นี่ข่าวว่าแกไปเทงานค่ายอาสาจ้า
ฉันขอทำละครค่ายนะ
เออดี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  แต่ฉันอะ ไม่มีอำนาจตัดสินใจหรอกนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ฉันอะ ยกตำแหน่งหัวหน้างานอะให้โดนัทไปเอง
ฮะ ฉันเหรอ เธอ ดีเว้ยกินเมี่ยงคำได้เป็นหัวหน้าด้วย
เก๋าช่วยหาครีมเทียมให้ผมหน่อยสิ ไปไหนของเขาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นขนมกับกาแฟที่ต้องกินตอนออกค่ายนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของทุกคนแท้ๆเลยอะ
ถ้าผมไม่ช่วยเนี่ยแล้วใครจะมาทำครับพี่เพื่อนผมเนี่ยเบื่ออาจารย์นบก็หมดแล้ว
สมควรนะดิแหมคนบ้าอะไรมาถึงก็ชี้นิ้วสั่งอยู่ได้ get ป่ะ get ป่ะถ้า get ก็ get out <laughs> ไม่รู้จะพูดภาษาอังกฤษทำไมเนอะหน้าตาเขาไทยไทยไทยโบราณด้วย
แหมอาจารย์ก็หวังดีครับพี่แช่ก็คิดซะว่าเราไปสร้างห้องสมุดถือว่าเป็นทำบุญให้กับน้องๆก็ได้นะครับ
จ้าพ่อบิดาแห่งความดีเห็นไหมถ้าพูดดีๆแค่นี้พี่ก็อยากทำให้แล้ว
แล้วถ้าพูดไม่ดีแบบอาจารย์นบอะครับ
ก็ทำแต่ทำแบบไม่เต็มใจแฮ่โอ้โหจะส่งมาทำไมล่ะเก่านี่ก็ นี่น้องกันฝากไว้อย่างหนึ่งเลยนะถ้าน้องกันเรียนจบไปแล้วเนี่ยกลับมาเป็นอาจารย์อย่าทำตัวแบบอาจารย์นบเก็ตไหม
ผมว่าพูดไปน่าละพี่เรามาช่วยกันขนของไปที่ม้าหินกันดีกว่าปะ
โอเค
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ไปเลย เร็วรีบมาเลยเดี๋ยวก็จะได้เก็ต
ครับผม
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด โดนัทสาวกรุ๊ปโอมีเคล็ดลับในการกิน พื้นฐานชาวกรุ๊ปโอเป็นกรุ๊ปที่โปรดปรานเรื่องกินเป็นที่สุด จึงมักจะหาข้อมูลจนมีเคล็ดลับในการกินโน่นกินนี่ มาฝากคนกรุ๊ปอื่นอยู่บ่อยๆ กันหนุ่มกรุ๊ป A พูดจานุ่มนวลชาวกรุ๊ป A โดยพื้นฐานเป็นคนอ่อนโยน ไม่เว้นแม้แต่คำพูดคำจา จึงมักจะเป็นกรุ๊ปที่พูดจาได้อ่อนหวานที่สุด เอาละสิ สาวกรุ๊ปโอจอมป่วนของเราได้เป็นหัวหน้า จะออกมาวุ่นวายขนาดไหน ต้องไปติดตาม
ต่อไปนี้เนี่ยฉันขอแต่งตั้งโดนัทให้เป็นประธานของกิจกรรมค่ายอาสาในครั้งนี้นะ
เฮ้ย มงกุฎอะไรของแก
มงกุฎประจำตำแหน่งไงจะได้ไม่สับสนอย่างแกอยู่ฝ่ายเสบียงใช่ไหมก็เนี่ยเป็นรูปผักฉันได้ข่าวมาว่าแกไม่ยอมทำงานที่ฉันสั่งไป
เพราะว่าฉันเนี่ยมีตำแหน่งใหม่แล้ว
เฮ้ย เก๋า ทำไมมาอยู่ที่เนี่ย ถ้าเกิดอาจารย์นบมาเห็นน่ะ เดี๋ยวโดนว่าไม่รู้ด้วยนะ
ผมเห็นแล้ว พักผ่อนหน่อยนะ ดูเหนื่อยๆ อากาศมันร้อน ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะ ดีไหมลูก
สนับสนุนโดย SCB Extra Platinum Card Line Cookie Run ซีซั่น2